ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ยังไว้ใจเนโก เฮนโด comeback คาดการ 11 ตัวจริงลิเวอร์พูลเกมดวลอาแจ็กซ์ หลังจากที่นัดก่อนพลาดท่าพ่ายอาตาลันตาคาบ้าน 0-2 ทำให้หงแดงลิเวอร์พูลต้องมาลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อในเกมคืนนี้ ที่ยังคงได้เล่นในรังแอนฟิลด์โดยมีอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเป็นผู้มาเยือน ซึ่งหากเก็บชัยชนะได้ก็จะการันตีคว้าตัวเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายทันที แม้เหลือโปรแกรมเตะรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มดีอีกหนึ่งนัดก็ตาม และนี่คือ 11 ผู้เล่นที่กุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์น่าจะส่งลงสนามเป็นตัวจริงในเกมค่ำคืนนี้ ในระบบการเล่น 4-3-3 ผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์ เกมสำคัญแบบนี้ยังไงอลิสันก็การันตีตัวจริง หากไม่ซวยเจ็บก่อนเกม แบ็คขวาเนโกวิลเลียมส์ด้วยการที่มีทางเลือกไม่มาก ดูแล้วคล็อปคงต้องจำใจให้วิลเลียมส์สตาร์ทเป็นตัวจริงต่อ ถึงแม้ฟอร์มการเล่นของดาวเตะเลือดเวลวัย 19 ปี ยังไม่เข้าตา และมีข้อผิดพลาดเยอะก็ตาม เซนเตอร์แบ็กเจเอลมาติป แม้ยังไม่ฟิตแบบสมบูรณ์เต็มร้อย แต่สถานการณ์แบบนี้มาติปได้สตาร์ทเป็นตัวจริงแน่นอน โดยขุมกำลังที่มีอยู่อย่างจำกัด แถมได้พักในเกมลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เซนเตอร์แบ็กฟาบินโย แข้งอเนกประสงค์เลือดแซมบ้าวัย 27 ปี จะสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งปราการหลังตัวกลางคู่กับมาติปค่อนข้างแน่ หลังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมาตลอดกับบทบาทเซนเตอร์แบ็ก แบ็กซ้ายคอสตาซิมิคาส ถึงแม้แอนดรูโรเบร์ตสันอยู่ในสภาพที่พร้อมลงเล่น แต่มีแววที่จะออกสตาร์ทด้วยการนั่งสำรองไปก่อน เพื่อเปิดทางให้กับซิมิคาส ซึ่งยังไม่มีโอกาสได้โชว์ฝีเท้าในเกมพรีเมียร์ลีกแม้แต่นัดเดียว แต่ได้สัมผัสเกมแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว 2 นัด ซึ่งก็รวมถึงนัดก่อนที่เจอกับอาตาลันตา มิดฟิลด์จอร์แดนเฮนเดอร์สัน หากไม่มีปัญหาอะไรกัปตันเฮนโดจะสตาร์ทเป็นตัวจริงแน่นอน หลังลงสนามเป็นตัวสำรองในเกมบุกเจ้าไบรตัน 1-1 ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มิดฟิลด์เคอร์ติสโจนส์โดยการที่ทั้งเตียโกอัลคันตารา อเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลน นาบีเกตาและเจมส์มิลเนอร์ ต่างมีปัญหาบาดเจ็บรุมเร้าทำให้คล็อปแทบไม่เหลือทางเลือกอื่น ดังนั้นโจนส์น่าจะถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้ มิดฟิลด์เจ้าจิโน่ไวนาดุม จินนี่เป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางของทีมมาตลอด และก็คงไม่มีปัญหากับการได้ลงตัวจริงอีกครั้งในคืนนี้ แม้กรำศึกมาหนักตั้งแต่เปิดซีซั่นก็ตาม ปีกขวาโมฮาเหม็ด ซาลาห์ถึงแม้ฟอร์มยังไม่เข้าที่นับตั้งแต่หายป่วยโควิด -19 แต่เกมสำคัญแบบนี้ยังไงก็ต้องหวังพึ่งพาความสามารถของบังโม ซึ่งเจ้าตัวก็มีความกระหายสุดๆ ที่จะกลับมาทำประตูให้ได้อีกครั้ง หลังไร้สกอร์มา 2 นัดติด ปีกซ้ายซาดิโอ มาเน่ถึงแม้ดิโอโก โชต้าฟอร์มกำลังร้อนแรงสุดๆแต่เกมนี้มาเน่คงจะเป็นตัวเลือกแรกสำหรับคล็อปก่อนดาวเตะชาวโปรตุเกสหลังถูกส่งลงเป็นตัวสำรองในเกมกับไบรตันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโชต้าก็คงจะถูกส่งลงเล่นเช่นกันในระหว่างเกม กองหน้าโรแบร์โต้ ฟีร์มีโน่ฟอร์มการทำประตูอาจไม่จัดจ้านแต่บ๊อบบี้ยังคงมีความสำคัญมากๆต่อเกมการเล่นของทีมโดยเฉพาะจังหวะขึ้นเกมรุกดังนั้นเกมนี้คล็อปคงไม่ส่งดิวอกโอริกี้เป็นตัวจริงก่อนแน่ เจอร์เก้น คล็อปรายงานว่าเฟอร์กิล ฟานไดฟื้นฟูร่างกายได้ดีในขณะที่กำลังอยู่ในขั้นตอนแรกของการฟื้นฟูจากการผ่าตัดเข่าหลังได้รับบาดเจ็บเส้นเอ็นในเดือนตุลาคมแม้จะยังไม่มีกำหนดเวลาคืนสนามในเวลานี้ เมื่อถามระหว่างการแถลงข่าวก่อนเกมกับอาแจ็กซ์ว่าเขาติดต่อกับฟานไดอย่างใกล้ชิดหรือไม่คล็อปตอบว่าใช่แน่นอนว่าเราติดต่อกันพิจารณาตามสถานการณ์เขากำลังทำได้ดีมาก เข่าของเขาดูไม่ดีถ้าพูดตามตรงมันไม่ได้ดูเหมือนเข่าเลยแต่มันดูดีสำหรับเข่าที่ผ่านการผ่าตัดมาและระยะเวลาที่ผ่านมานับตั้งแต่ผ่าตัด ดังนั้นใช่แน่นอนว่าเราติดต่อกันและเขากำลังทำได้ดีนั่นเป็นความจริง นูโน่ เมนเดสดาวรุ่งสปอร์ติ้งลิสบอนยังไม่เซ็นสัญญาใหม่กับสโมสรท่ามกลางความสนใจจากลิเวอร์พูลตามรายงานของเดลี่เมล เมนเดสทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาลนี้โดยมีข่าวว่าเลสเตอร์และนิวคาสเซิลต้องการตัวเช่นกัน แบ็กซ้ายรายนี้เป็นเป้าหมายของหงส์แดงตามรายงานของอาโบลาและไม่ยอมต่อสัญญาใหม่ที่เพิ่มค่าฉีกสัญญาที่ตอนนี้มีอยู่ 40 ล้านปอนด์ เจอร์เก้น คล็อปอภิปรายในหลากหลายประเด็นในระหว่างการปรีวิวเกมแชมเปี้ยนลีกที่ลิเวอร์พูลจะพบกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม หงส์แดงจะต้อนรับการมาเยือนของทีมจากเอเรดิวิซีในแอนฟิลด์วันอังคารนี้และนี่คือประเด็นต่างๆที่ผู้จัดการทีมกล่าวในการแถลงข่าวก่อนเกม เขาคาดว่าเกมกับอาแจ็กซ์จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่หนักใช่หรือไม่ ใช่เลยทำไมผมจะไม่คิดว่ามันจะเป็นเกมที่สูสีอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเป็นทีมที่ดีจริงๆและตั้งแต่เกมกับเราพวกเขาโบยบินค่อนข้างดีในลีกผลการแข่งขันเกมใหญ่ๆจ่าฝูงของตารางที่นำห่างนักเตะที่มีความสามารถสูงบางคนกลับมาอะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ผมคาดว่ามันจะเป็นที่สูสี มันสำคัญอย่างไรที่จะต้องผ่านเข้ารอบก่อนโปรแกรมที่ชุกในเดือนธันวาคม เป็นความจริงแล้วผมไม่ได้มองมาในมุมนั้นเพราะว่ามันแปลว่าผมนับคะแนนไปแล้วเราต้องรับมือกับสถานการณ์อย่างที่มันเป็นใช่3แต้มจะยอดมากดีที่สุดแต่ชัดเจนว่าในตารางการนำห่างจะช่วยมันได้มากผมไม่คิดว่าผมจะต้องให้ความเห็นถึงมันในวันนี้แต่ใช่แน่นอนว่ามันเป็นเกมสำคัญกับทีมที่ดีจริงๆและนั่นคือวิธีการที่เราต้องวางเกมไว้ ความสำคัญของทีมงานเบื้องหลังที่ช่วยทำให้แน่ใจว่านักเตะจะพร้อมสำหรับเกมต่างๆที่ผ่านเข้ามาอย่างรวดเร็ว พวกเขามีความสำคัญอย่างไม่น่าเชื่อในช่วงเวลาอย่างนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เข้มข้นซึ่งชัดเจนว่าบางครั้งนักเตะใช้เวลาเยอะมากในแผนกนี้กว่าที่อยู่กับผมในสนามแน่นอนเพราะว่าเราไม่ได้ซ้อมกันเยอะมากเราทำอย่างนั้นไม่ได้ดังนั้นใช่มันสำคัญมากและพวกเขารู้ดีมันเป็นช่วงเวลาที่ยุ่งยากสำหรับเราทุกคนและแน่นอนว่าสำหรับพวกเขาเช่นกัน เขาลำดับความสำคัญของรายการต่างๆในฤดูกาลนี้หรือไม่ ผมไม่ได้มีนักเตะมากพอที่จะทำเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับรายการมันเกี่ยวกับเกมที่เราลงเล่นซึ่งมันแปลว่าเราลงเล่น2วันก่อนและนักเตะที่ฟิตที่สุดสำหรับเกมนั้นจะลงสนามและจะเป็นแบบนั้นอีกครั้งในเกมนี้เพราะอย่างที่ผมพูดไว้มีนักเตะไม่มากพอที่จะตัดสินใจอะไรเหล่านี้ผมไม่เคยตัดสินใจแบบนั้นพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีกหรืออะไรก็ตามเพราะว่ารายการทั้งหมดมีความสำคัญมากๆกองเชียร์ 2,000 คนที่มีกำหนดจะเข้ามาชมเกมที่ลิเวอร์พูลจะพบกับวูฟแฮมตันวันเดอร์ในวันที่ 6 ธันวาคม ในฐานะนักเตะผมน่าจะไม่เคยมีกองเชียร์เข้ามาดูมากกว่า 2,000 คนแต่ตั้งแต่ผมทำงานในฐานะโค้ชมีผู้คนมากขึ้นในสเตเดียมและผมไม่รู้ชัดเจนว่าใครจะได้เข้ามาและใครจะเป็น 2,000 คนนั้นแต่ใช่ผมมีความสุขกับผู้โชคดี 2,000 คนที่จะได้โอกาสได้ชมฟุตบอลสดๆอีกครั้งหลังจากช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งหมด แต่ผมไม่เคยมีประสบการณ์กับผู้ชม 2,000 คนที่แอนฟิลด์ถ้าพูดตามตรงซึ่งเราจะรอดูวิธีการที่เราปรับตัวกับการที่ไม่มีกองเชียร์ในสเตเดียมเราจะพยายามใช้ 2,000 คนในสเตเดียมให้เป็นประโยชน์และไม่ให้มีปัญหากับกองเชียร์ 4,000 คนในสนามทีมเยือนอื่นๆซึ่งมันเป็นอย่างนั้นแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับเราหรือข้อได้เปรียบที่เรามีกับเรื่องนี้หรือข้อเสียเปรียบบางอย่างมันเป็นแค่สัญญาณที่ดีว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้เป็นไปได้และผมหวังว่ามันจะเป็นแค่ก้าวแรกนั่นคือความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผม ริสวิลเลียมและเนโกวิลเลียมส์ทำได้ดีแค่ไหนในการลงเล่นในทีม ฟังนะถ้าเทียบกับบางคนในทีมลิเวอร์พูลชุดเยาวชนหรือนักเตะอะคาเดมี่โดยทั่วไป เขาพร้อมแล้วแน่นอนกับพรสวรรค์หลายๆอย่างไม่อย่างนั้นคุณไม่อาจจะผ่านการคัดตัวขึ้นมาได้ เมื่อคุณผ่านช่วงเวลายากๆต่างๆเหล่านี้ในอาชีพในระดับอะคาเดมี่ของคุณแล้ว คุณจะเคยเจอกับสถานการณ์ยากๆและความกดดันบางอย่าง แต่เมื่อคุณขึ้นมาและคุณอยู่ในก้าวสุดท้ายและคุณลงเล่นในเกมแข่งขันให้กับทีมชุดใหญ่คือสัตว์ประหลาดคนละตัวผมคิดว่าเด็กๆปรับตัวได้ดีมากพวกเขาทำได้ดีหลายๆอย่างพวกเขาทำสิ่งดีๆมากมายช่วยเราได้หลายอย่างที่สำคัญมากๆไม่เพียงแต่ในช่วงเวลานี้แต่โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ ปัญหาเดียวคือพวกเขามีใครบางครั้งบางคราวคือเรื่องที่ผู้คนเปรียบเทียบพวกเขากับคนที่เคยเล่นในตำแหน่งเดียวกับพวกเขามาก่อน แน่นอนว่าในกรณีนี้พวกเขาเจอเปรียบเทียบกับนักเตะระดับโลกและนั่นทำให้มันอาจจะยากสำหรับผู้คนที่จะเห็นอย่างชัดเจนว่าเด็กเหล่านี้มีความสามารถแค่ไหนแต่จากมุมมองของผมพวกเขาทำได้ดีมากจริงๆ แอนดรู โรเบิร์ตสันต้องการให้ลิเวอร์พูลคว้าโอกาสในการผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายในแชมเปี้ยนลีกเมื่อพวกเขาเปิดบ้านพบกับอาแจ็กซ์ในค่ำคืนวันอังคารนี้ หงส์แดงต้องการชัยชนะทีมจากเอเรดิวิซีเพื่อการันตีการผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์เป็นปีที่ 4 ติดต่อกัน และพวกเขาต้องเอาชนะทีมที่โรเบิร์ตสันยกย่องเป็นทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรป เมื่อถามในการแถลงข่าวก่อนเกมว่าโปรแกรมแชมเปี้ยนลีกมีความใกล้เคียงกับเกมลีกสูงสุดอย่างไร แบ็กซ้ายตอบว่าอาแจ็กซ์คือคู่แข่งที่มีคุณภาพ เรามีนักเตะต่างชาติเยอะมากในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ คุณยิ่งคุ้นเคยกับการเล่นกับนักเตะประเภทนี้มากขึ้น ความแตกต่างระหว่างทั้งสองรายการไม่มากอย่างที่เคยเป็นมาก่อน แน่นอนว่ามันแตกต่างในเรื่องของสไตล์การเล่น พวกเขาเล่นในลีกที่แตกต่างออกไป และทุกอย่างมีผล คุณไม่รู้จักนักเตะของพวกเขาลึกซึ้งมากเท่ากับที่คุณรู้ในพรีเมียร์ลีก แต่เรากำลังเล่นกับหนึ่งในทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ ประวัติศาสตร์ของพวกเขาน่าทึ่งมาก และทีมของพวกเขาในตอนนี้ก็ยอดเยี่ยมมาก เรารู้ว่าเราเจอกับงานหนักในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ แต่เรารู้ว่ามีเดิมพันสูง เรารู้ว่าถ้าเราชนะจะผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย และนั่นเป็นเป้าหมายตลอดมา เราอยากไปให้ไกลที่สุดในรายการนี้ และการจะทำแบบนั้น ก่อนอื่นเราต้องผ่านรอบแบ่งกลุ่มเป็นอันดับแรก เรามีโอกาสที่จะทำได้ในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ มันเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราต้องพยายามควบคุมสภาพจิตใจของเรา และทำทุกอย่างเท่าที่เราจะทำได้เพื่อชนะเกมนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะจบด้วยตำแหน่งแชมป์กลุ่ม ลิเวอร์พูลหวังจะกลับมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะหลังเสมอไบรตัน 1-1 ในเกมล่าสุด และเมื่อพูดถึงโปรแกรมหนักต่อเนื่อง และการที่นักเตะต้องการช่วยเหลือมากขึ้นหรือไม่ โรเบอร์สันตอบว่าโปรแกรมวุ่นวายมาก ไม่ใช่ความลับสำหรับเรื่องนี้ เพราะว่าโควิด -19 และเราต้องเผื่อเวลาทำเรื่องต่างๆไว้ แต่โปรแกรมก็มักจะยุ่งอยู่เสมอ เรารู้เรื่องนี้ได้ และโปรแกรมต่างๆไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ เพราะว่าเราต้องการลงเล่นเกมเหล่านี้ทั้งหมด ในรายการต่างๆทั้งหมด เราเข้าใจเรื่องนี้ แต่ผมคิดว่าเราน่าจะได้รับการช่วยเหลือจากมันนิดหน่อย ผู้จัดการทีมของผมน่าจะพูดถึงมันบ่อยที่สุด แต่ผมรู้ว่าผู้จัดการทีมหลายๆคนอาจจะโอดครวญเพื่อให้เปลี่ยนตัวสำรองได้ 5 คน หรือเรื่องต่างๆที่อาจจะช่วยได้ ผมรู้ว่าในสกอตแลนด์พวกเขาเพิ่งเปลี่ยนตัวได้ 5 คนในตอนนี้ และผมรู้จากที่ได้คุยกับเด็กๆของพวกเขา มันสร้างความแตกต่างอย่างมาก เพราะว่าโปรแกรมของพวกเขาก็วุ่นวายเช่นกัน ผมแค่เชื่อว่าเราน่าจะพยายามช่วยเหลือนักเตะ ผมไม่รู้เปอร์เซ็นต์หรือตัวเลขที่ชัดเจน แต่การบาดเจ็บกล้ามเนื้อเกิดมากขึ้นกว่าเดิมในฤดูกาลนี้ มันดูเหมือนทุกๆเกมที่ผมดูทางทีวี หรือทุกเกมที่ผมลงเล่น บางคนจะต้องออกมาด้วยการบาดเจ็บบางอย่าง ผมคิดว่าพรีเมียร์ลีกคือลีกที่ดีที่สุดในโลก แต่คุณอยากจะให้นักเตะที่ดีที่สุดของคุณลงเล่น และคุณอยากจะมีทุกคนในทีมที่มีในทีมที่ดีที่สุดของพวกเขาพร้อมลงเล่น และสามารถแข่งขันเพื่อสิ่งที่แตกต่างออกไป เราอาจจะไม่เห็นมันมากนักในตอนนี้ เพราะว่านักเตะโชคร้ายมากที่ได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อ ผมคิดว่าเราน่าจะได้รับการช่วยเหลือมากกว่านี้ เราอาจจะแก้ไขมัน และปล่อยให้มีการตัดสินแบบนี้ที่อื่น เพื่อให้เราเตรียมตัวได้ในการลงเล่น1เกมในทุกๆ3วัน และเราจะพยายามฟิตและสุขภาพดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เกี่ยวกับประเด็นความฟิต กัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ถูกถามว่าเขาต้องพยายามหรือไม่ที่จะจัดการระดับสมาธิของเขาในเกมต่างๆ จากโปรแกรมมากมาย และการบาดเจ็บในเวลานี้ส่งผลกระทบกับทีมลิเวอร์พูลหรือไม่ ไม่ผมลงไปแบบ 100% เสมอ เขากล่าว คุณรู้ดีเมื่อมันเป็นวันที่มีเกม ผมมักจะพยายาม 100% อย่างแน่นอน แต่ชัดเจนว่าหลายๆเกมคุณอาจจะต้องปรับตัว ยกตัวอย่างเช่นเกมเยือนอาตาลันตา เราปรับตัวได้นิดหน่อย ผมและเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนถอยไปลึกนิดหน่อย และขยับเข้ากลางมากขึ้นนิดหน่อย เทียบกับปกติที่เรายืนด้านกว้าง ที่อาจจะเซฟกำลังขานิดหน่อย หรือแปลว่าเราไม่ได้ออกแรงวิ่งมากนัก เรายังถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมนั้น เพราะว่าเราเล่นได้ดีมาก และปิดเกมได้ คุณอาจจะต้องปรับตัวเมื่อฤดูกาลดำเนินไป แต่ไม่มากนัก เหตุผลคือคุณกำลังลงเล่นอยู่ เพราะว่าวิธีการที่คุณเล่น ซึ่งคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง และคุณสามารถปรับเปลี่ยนได้ไม่มากนัก โปรแกรมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เรารู้ดีเกี่ยวกับเกมที่รอเราอยู่ เรารู้ว่ามีเกมถัดไปรออยู่ มันแค่เกี่ยวกับความพยายามที่จะเตรียมตัวให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ในการเจอกับพวกเขา พยายามรักษาความฟิตให้มากที่สุด และสุขภาพดีที่สุด พยายามฟังคำแนะนำจากนักวิทยาศาสตร์การกีฬา ฟังเสียงร่างกายของคุณ และพยายามทำทุกอย่างให้เหมาะสมในการลงเล่นเกมต่างๆ จนถึงเวลานี้โชคดีที่ผมยังโอเค และผมยังฟิต หวังว่าจะเป็นอย่างนี้ต่อไป เพราะชัดเจนว่ากับโปรแกรมมันไม่ง่ายขึ้นเลย และหวังว่าผมจะยังฟิต และสุขภาพดีเหมือนที่เป็นอยู่ในตอนนี้ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ